ในวันนี้ก็มาตัวเธอพร้อมอาย อยู่เป็นนอนแค่เพียงที่ชวนเธอมามองตา ที่ดีเธอ ก็สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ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  สวัสดีครับอุ๊ยน้องแนนมา happy birthday สวัสดีครับสวัสดีครับก็วันนี้จะมา wrap up ละกันเนาะ เรียกว่าไงอะ wrap up ใช่ครับฉายเดี่ยวครับคือไม่จะ wrap up ไอ้นี่กิจกรรมงานวันเกิดวันนี้ไง ก็คือเดี๋ยวผมจะพยายาม เดี๋ยวผมจะแบบว่าอาจจะมีรี แบบว่าที่แฟนคลับแท็กมานะครับผมอาจจะรีแต่ว่าอาจจะรีได้ไม่หมดจริงๆขอโทษด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่มาหาแบบไม่คิดเลยว่าแบบวันนึงแบบว่าเรียกว่าไงอะ จะมี คนมาวันเกิดผมเยอะขนาดนี้ผมก็ไม่คิดไม่ฝันขอบคุณของขวัญทุกชิ้น ทุกคนที่ส่งมาทั้งเพื่อนพี่น้องแล้วก็ทั้งแฟนคลับแล้วก็พ่อแม่ด้วยนะครับที่แบบซื้อมาให้ผมอะไรเงี้ยก็ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะ ก็อยากให้ปีหน้ามันใหญ่กว่านี้ถ้าสมมติว่าปีหน้าใหญ่กว่านี้ผมว่าก็คงดีครับ แต่ผมไม่ได้เกิดวันนี้นะไม่ต้อง happy birthday กันแล้ว <laughs> คือเกิดมา4วันแล้ว ใช่ก็นั่นแหละเอาเป็นว่าผมจะพยายาม repost แล้วก็ไอ้นี่แบบ จะพยายามแบบว่าเรียกว่าไงให้ทุกคนได้นี่แล้วกัน นั่นแหละครับ ก็รักเบบทุกคนนะครับ นั่นแหละ คืออยากจะมาบอกเฉยๆเพราะว่าแบบว่าวันนี้แบบรู้สึกภูมิแบบเรียกว่าไง แบบตื้นตันใจมากที่แบบว่าทุกคนมาหา ใช่คิดว่าปีหน้าอาจจะแบบ อยากให้ปีหน้ามันใหญ่กว่านี้อ่ะทุกคนเข้าใจปะผมคิดว่า ถ้าสมมุติว่าปีหน้ามันใหญ่กว่านี้ก็อยากให้มีคนมามากกว่านี้หวังคิดว่าปีหน้าเราคงจะได้จัดอะไรแบบนี้กันอีกเนาะ ก็ ขอให้มันเป็นอย่างนั้นแล้วนะครับอยากให้ทุกคนได้มาเจอกันในวันเกิดผมอะไรอย่างนี้อย่างน้อยก็อยากให้วันเกิดของผมเป็น หนึ่งวันที่ได้รวมตัวทุกคน เรียกว่าไงอะ ได้รวมตัวทุกคนแล้วแบบได้มาเจอกันนั่นแหละครับก็คือวันนี้แบบจริงๆแบบวันนี้ผมแบบเกือบร้องไห้เลยเพราะแบบไม่คิดว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้จริงๆคืนก่อนวันเกิดอะผมนอนไม่หลับด้วยเพราะว่า แบบ คือเข้าใจไหมว่าผมไม่รู้ว่าแบบว่ามันจะมีคนมาไหมอะ คือพี่ผมอยากให้ทุกคนแบบเข้าใจผมมากเลยแบบคือพี่เข้าใจไหมว่าแบบ มันเหมือนแบบว่าไอ้แบบคือแบบ คือผมจัดว่าคือผมอะเป็นคนแบบชอบจัดวันเกิดกับที่บ้านใช่ไหมเสร็จแล้วแบบปกติผมจัดวันเกิดเนี้ยก็จะเป็นที่บ้านอะไรเงี้ยแบบพ่อแม่น้องอะไรเงี้ยครับ ก็อาจจะจัดกันอย่างเงี้ยแล้วก็แบบอาจจะมีแบบว่าอากงอาม่าปู่ย่าอะไรเงี้ยครับแต่ว่าแบบว่าวันนี้เป็นแบบครั้งแรกที่แบบว่าวันเกิดผมเห็นแบบ คือมีกิจกรรมมีอะไรให้เล่นอะไรเงี้ยปีนี้ที่ใครมาไม่ได้ไม่เป็นไรก็เจอกันปีหน้าครับ คือเรียกว่าไงแล้วถ้าทุกคนถามถึงโตโต้วันนี้คือน้องตอนแรกน้องจะมาไม่ใช่โหนกระแสโตโต้อันนี้ไม่ใช่ไลฟ์เคลียร์ประเด็นอันนี้คือไลฟ์แบบพูดเฉยๆไม่ใช่เคลียร์ประเด็นน้อง ก็คือเรียกว่าไงอ่ะ สำหรับวันนี้น้องโตโต้ติดภารกิจซ้อมโชว์เพราะว่าน้องจะต้องไปขึ้นโชว์ T-Pop นะครับก็เลยน้องก็เลยไม่ได้มา ใช่ก็แบบอยากให้แบบขอบคุณทุกคนจริงๆที่มาหา จริงๆก็นั่นแหละคือแบบไม่คิดว่ามันคือไม่คิดว่า ชีวิตหนึ่งจะมาถึงจุดนี้ ใช่ นั่นแหละครับเฮ้ยเหมือนไลฟ์เคลียร์ ทุกคนคือผมอยากจะพูดแค่นี้แหละ นั่นแหละ แบบ มันรับไม่ได้อะพี่กิตก็ขอขึ้น คือทุกคนผมอยากได้ปะ
ได้เวลาฮีโร่
คื
อ้าว
อมันเหมือนแป๊บนึงคือมันเหมือนหลายเคลียร์ประเด็นมากแต่จริงๆผมไม่ได้เคลียร์ประเด็นนะแบบคืออยากพูดเฉยๆว่าแบบรักทุกคนที่แบบว่าวันนี้ มาวันเกิดผมอะไรอย่างงี้ใช่
อ๋อ
แล้วก็ เหมือนมี spoil จากเบื้องบนมาว่าปีหน้าจะมี guest ได้สำหรับวันเกิดทุกคนก็ไม่แน่ใจว่าปีหน้าบอกเลยว่า เจอพวกเราครบแก๊งแน่นอนในวันเกิด
ทำไมฟังดูไม่ค่อย
ไม่ว่าจะเป็นวันเกิดของใคร
ดีเลยเฮ้ย
ใช่ไหมล่ะ
มากันสะพวกเรามากันสามคน
ก็ แต่ว่าหนุ่มเท้งหม่อมอ่ะ ใช่ไหมพี่กิต
คุณ กิตครับ อ่ะ
พี่โชคแล้วพี่เชื่อป่ะก่อนหน้าเนี้ยผมเข้ามาผมพูดจริงจังมากเลยแล้ว
เออไม่เมื่อกี้คือกำลังก็แบบจะแบบว่าอวยพร Happy Birthday
คือกำลังจะแบบอวยพรกันแบบคือแบบกาดจริงจังเลยแบบไลฟ์เคลียร์แบบ feel โตโต้เข้ามาโตโต้ถามพี่เจไลฟ์เคลียร์ประเด็นเหรอพี่
คือ
แล้วดูพี่กิตทำดิ
หลุดท่อ
พี่กิตแค่เป็นตัวของตัวเองพี่กิตผิดตรงไหนผมถามแค่นี้
อีกเลื่อน โอเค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  คือเราต้องเป็นด้วยไหมเอาผ้าตัวเป็นผ้าขาวม้า
ไม่ เอางี้เอาพี่โชคถ้าพี่จะอวยพรผมพี่อวยพรผมอ่ะ
โอเคครับ มาอวยพรมาเลย
ไม่พี่อย่าอวยพรผมดิพี่จะอวยพรผมเหรอ
อ๋อ
อันนี้คือคลายเครียดก่อนดูซีรีส์วะเนี่ย
ก็ขอให้พี่
ไม่ใช่
โอเคครับ
อ๋อไม่ใช่ลงมือทำไม
ก็ขอให้พี่โชครวยๆเฮงๆหล่อๆขึ้นไปทุกวันครับ
อันนี้พี่
ฮะ
โอเค
ไม่หยอก หยอกหยอก ก็ขอให้จิตเออวันนี้พี่ไม่ได้
ไม่
กินล้วงปากตัวเองนะ
ไปแต่ว่าพี่ส่งกำลังใจไปให้นะครับ
ก็ผมบอกแล้วไงเดี๋ยวปีหน้าเบื้องบนเขาฝากมาแล้วปีหน้าเลือกเกสได้บอกเลยว่า
อ่า
ไม่ก็
ระบบ
เดี๋ยวพี่จะแอบไป
ถ้า
เอ้ย
ถึงเขาจะไม่ให้พี่จะแบบพี่ดิ้นไป
ไม่เขาบอกว่าถ้าปีหน้าเป็นแฟนมีตอ่ะเราสามารถมีเกสได้ก็แน่นอนว่าเจอพวกเราแบบหม่ำเท่งโหน่งแน่นอน
ได้แล้วปีหน้าจะได้เป็นแฟนกันไหม
ฮะ
หมายถึงใคร
ฮะ
หมายถึงพี่กับแฟนหรือพี่กับผม
ไม่ใช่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 
ฮะ
ไปเรื่อยโทษโทษเฮ้ยเลย
กิด กิด กิดกิดล้วงปากเลยทำไมกิดกิด
อันนี้ลงคอ กัน
กิดล้วงคอ
เออแต่จริงๆบางทีก็อาจจะเป็นตัวเองเกินไปนิดนึงเพื่อน
พี่ก็ว่าอย่างนั้นแหละพี่กิต พี่กิต พี่ฝากซีรีส์ให้ผมหน่อยได้ไหมผมจะไปแล้ว
ชอบชอบ
เอาแบบเป็นเสียงม้า
ฟังเป็นเสียงหมา
ต้องมาลุ้นอะไรขนาดนี้
ผมได้อะไรจากตรงนี้วะ
เอ้ยแล้วตอนกิดไลฟ์ครั้งแรกคือแบบโคตรตกใจอ่ะแล้วแบบ โผล่หน้าแล้วก็ปิดไลฟ์
ไม่คือเชื่อว่ากดเข้ามาปุ๊บ แบบอุ้ยโอ้โหวันนี้บุญบาป
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่กิตเฮ้ย
มันต้องโหลดซาวเสียงม้าเอาดิ
ไม่คือ รู้ว่าตอนแรกตกใจมากคือแบบอยู่ดีพี่กิตก็กดขอขึ้นมาผมแบบเฮ้ยเชี่ยพี่กิตกดขอขึ้นไลฟ์โอ้โหเป็นไปได้ไง
ดีใจดิ
เอาเลยกิดกิดกิดขัวน่ะ
กดขึ้นมาปุ๊บ เป็นพี่กิตโยกหัวอย่างเงี้ย ไปผมว่าในเมื่อมัน59แล้วไปดูซีรีส์กันเถอะครับทุกคน <laughs> ก็เวลา5 ทุ่มนะครับกดช่อง 30หรือช่อง
เป็น
9 MCOT ได้เลย
ท่อเป็นท่อ
ครับผม
ไปดูด้วยกันนะครับ Love Sick 2024สำหรับ EP
หก
12 หาร 2นะครับโตโต้บอกมา
ใช่
แล้วก็
ได้เจ็ด
ถ้าสมมุติว่าอยากดู uncut version ต้องที่ไหนพี่กิต
เอาละรอ
คือเดี๋ยวมัน 5 ทุ่มก่อน
มัน
โอเคเมื่อ
อ่า
กี้กิตบอกว่าดูได้ที่ iQIYI ตอนเที่ยงคืนนะครับผมหรือ
ไอจี
หรือว่าในเว็บอะไร
ว่าเว็บ iq.com นะครับ
หรือว่าที่ไหนอีกครับ
แล้ว
หรือว่าที่ไหนอีกมันมีอีกที่หนึ่งอ่ะอีกที่หนึ่งที่ไหน
ฝากกิตฝากอะไรเป็นประโยชน์สุดท้ายครับผม
ผมเหนื่อย เชื่อผมเหนื่อย
อ่ะ
เขาบอกว่าก็อยากจะฝากซีรีส์เรื่องนี้ให้กับทุกคนด้วยนะครับไว้มาเจอกันใหม่รอบหน้านะครับทุกคนสวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
บ